สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแหม่มอีกแล้วนะคะค่ะ ในสัปดาห์นี้เรายังเรียนในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาแนะนำในการทำใบงานที่เหลือนะคะ2ใบเลย ดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่คือหน้าตาใบงานที่เราจะทำกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูแหม่มจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับสัญญาณไฟจราจรนะคะ สัญญาณไฟจราจรจะอยู่บนท้องถนนนะคะ ทั่วๆไปเลยจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ2อัน ค่ะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ จะมีทั้งหมด3สีค่ะ สีแรกนะคะ คือสีเขียวหมายถึงให้รถไปได้ค่ะ สีที่2คือสีเหลืองหมายถึงให้รถเตรียมตัวหยุดค่ะ และสีสุดท้ายคือสีแดง หมายถึงให้รถหยุดนั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆพอจะทราบแล้วว่าสัญญาณไฟจราจรของเด็กๆควรจะเป็นสีอะไรกันบ้างใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้ค่ะ ค่ะ วงกลมข้างบนสุดเลยนะคะ เด็กๆก็ระบายสีแดง หมายถึงให้รถหยุดนะคะ วงกลมที่2ตรงกลางหมายให้เด็กๆระบายสีเหลืองค่ะ หมายถึงให้รถเตรียมตัวหยุดนะคะ และสุดท้ายวงกลมสุดท้ายก็คือให้เด็กๆระบายสีเขียวนะคะ หมายถึงให้รถไปได้ค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีครบทั้ง3สีแล้ว เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่นะคะคำนะคะ กับ สีของสัญญาณไฟจราจรเลยนะคะ ค่ะ ในช่องแรกนะคะคำนี้อ่านว่าไปค่ะ เด็กๆอ่านตามค่ะ ไป มีตัวอะไรบ้างคะ อ่านตามค่ะสระไอไม้มาลาย ปอปา ไป สระไอไม้มาลาย ปอ อ่านว่าไปนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สองค่ะ หอหีบ ยอยักษ์ สระอุ ดอเด็ก คำนี้อ่านว่าหยุดนะคะ หอ ยอ อุ ดอ หยุด นะคะ และคำสุดท้ายค่ะ คำสุดท้ายอ่านว่าเตรียมหยุดนะคะ มีตัวอะไรบ้างอ้าวเด็กๆอ่านตามเลยค่ะสระเอ ตอเต่า รอเรือ สระอี ยอยักษ์ มอม้า หอหีบ ยอยักษ์ สระอุ ดอเด็ก อ่านว่าเตรียมหยุด อีกครั้งค่ะ เตรียมหยุดนะคะทวนอีกครั้งนึงนะคะคำแรกค่ะ ไป หยุด เตรียมหยุด เด็กๆสามารถโยงได้หรือยังคะ ทีนี้เรามาโยงพร้อมกันเลยคำแรกค่ะ ไปหมายถึงให้รถไปได้ก็คือสีเขียวอยู่ที่ไหนคะ อยู่ข้างล่างเลยนะเด็กๆโยงมา ค่ะคำที่สองค่ะคือคำว่าหยุด ไปที่สีไหนคะ สีแดงอยู่ที่ไหนคะ ข้างบนเลยค่ะ และคำสุดท้ายคำว่าเตรียมหยุดนะคะ สีอะไรคะ สีเหลืองโยงไปตรงวงกลมตรงกลางเลยค่ะ เสร็จแล้ว เป็นไงคะเด็กๆทำได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานหน้าต่อไปกันเลยนะ ค่ะใบงานหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆระบายสีภาพสัตว์ที่มีพิษนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายกับ เด็กๆนะคะ ไม่ควรจะอยู่ใกล้เพราะว่ามันมีพิษแล้วก็เป็นอันตรายด้วยนะคะ ค่ะ ภาพแรกค่ะ เด็กๆคะอ่านพร้อมกัน กระต่ายค่ะ งูค่ะ ผึ้งค่ะ มดค่ะ อีกครั้งหนึ่ง กระต่าย rabbit rabbit snake snake งู bee bee ผึ้ง ant ant มด ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเด็กๆต้องระบายสีภาพสัตว์ตัวไหนบ้าง ตัวแรกค่ะ งู เพราะว่างูมีพิษ นะคะ เด็กๆระบายรูปงูเลยก็คือ snake งู มีพิษนะคะ ภาพที่สองค่ะ bee ผึ้ง มีพิษ พิษของมันอยู่ตรงก้นนี้เลย นะคะ มันจะฝังไปในตัวผิวหนังเรานะคะทำให้เราปวดมาก นะคะ สุดท้ายก็คือมดนะคะ มดจริงๆก็มีพิษแต่ว่ามีพิษนิดนึงนะคะ เมื่อเรากัดมันก็จะเจ็บนะคะ มันได้พ่น กัดเรานะคะ เด็กๆคะเด็กๆก็ระบายสี อะไรคะ งู มด แล้วก็ผึ้งค่ะ ระบายสีเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปนะคะ ส่งการบ้านมาด้วยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราก็ จะมาเจอกันอีกในคลิปหน้านะคะ ในหน่วยต่อไปสำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ